วันนี้จะคุยนะครับเรื่องของความรักนะฮะ <coughs> วันนี้ลงคลิปในวันหยุดนะฮะ ก็เลยคิดจะไปคุยเรื่องงานเรื่องอะไรนึงใส่จะเครียดกันนะ คือเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้คนพูดถึงความรักกันบ่อยนะครับ เรื่องที่จะคุยเรื่องของ คนมักถามกันบ่อยนะครับว่า คู่จะมาเมื่อไหร่ ทำไมดวงไม่มีคู่ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทำไมความรักไม่สมหวังนะฮะหรือว่าคู่แท้หน้าตาอย่างไรนะครับแล้วทำยังไงให้มีคู่นะฮะโอ้โห เหมือนกับวันหยุดเนี่ยผมว่า 2-3 วันเนี่ยคน เขียนมาคุยเรื่องของคู่ครองกันเยอะมากหรือเรื่องความรักกันเยอะมากนะมันอาจจะเป็นเรื่องนึงคืออะไรไหมฮะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับดาวศุกร์มันสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูดาวศุกร์ดาวแห่งความรัก ดาวเสาร์ดาวแห่งความทุกข์นะครับความรักเดินประกบความทุกข์ มันก็ทุกข์เพราะรักนะฮะ บางคนทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงเดือนที่ผ่านมาหนักหน่วงเลยนะ บางคนมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะฮะ ก็ แล้วแต่นะครับสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นอึดอัดเรื่องความรักนะครับแต่ ในช่วงวันที่2ที่ผ่านมา ดาวย้ายนะครับเลยทำให้ดาวศุกร์ ผ่อนคลายขึ้นนิดนึง มันก็ทำให้ คนยังมีผลพวงเอฟเฟกต์ในเรื่องของความรักมา ถามนะครับวันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องของ ดวงไม่มีคู่นะฮะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกนะเพื่อนครับ คำว่าดวงไม่มีคู่นะฮะบางทีอะ ดูตรวจเช็คละเอียดนะครับปรากฏว่าไม่ใช่ไม่มีคู่แต่มีคู่ยากนะครับมีคู่ยาก มีคู่ช้านะครับมันไม่ได้อย่างใจนะฮะ บางทีเราจะเคยเห็น เพื่อนๆเราในสมัยเรียน ที่ นะ popular มากนะฮะ คือ แหมคนจีบเพียบนะฮะหน้าตาดีนะครับสวยนะครับหล่อนะฮะจะเป็นเพื่อนเราห้องเราหรือห้องข้างๆเราหรือเพื่อนในกลุ่มเรานะฮะ จะเด่นมากคนจีบเพียบนะฮะ วันพิเศษต่างๆวัน ปีใหม่อะไรก็ตามก็จะมี ดอกไม้มีของขวัญนะครับมีสคสนะมาให้นะฮะสคสเท่นะสมัยก่อน ซื้อสคสนะฮะแล้วก็ส่ง ยุคปัจจุบันไม่มีนะเอ๊ะยังมีเคยเห็นอยู่นะฮะยังมีอยู่นะครับแต่น้อยมากๆนะฮะแต่ก่อนนี้โอ้โหอยู่ นอกเรื่องนิดนะฮะ ช่วงก่อนปีใหม่นะถ้าไปห้างจะเห็นนะฮะการสคสมีเลือกเพียบเลยนะฮะ แบบมี สวยๆงามๆนะฮะหรือมีเกรดอะไรที่มันเป็นเงาเงาเงินสีเงินนะฮะ แล้ว มาโรยๆที่สคสนะอะไรครับเนี่ยแล้วแต่นะฮะเยอะเลย บางคนป๊อปแบบขนาดนั้นนะฮะแต่เพื่อนสังเกตไหม หลายคนที่มีบุคลิกแบบนี้นะฮะแล้วพอ เข้าถึงวัยทำงานนะฮะ คนเหล่านั้นหรือปัจจุบันนะฮะเพื่อนๆเหล่านี้นะครับบางท่าน ก็ยังไม่มีคู่เลยนะทั้งที่เราเห็นแล้วว่าเนี่ย ต้องมีคู่แต่งงานมีครอบครัวก่อนใครแน่นะครับ ส่วนเพื่อน บางท่านนะฮะที่หน้าตาดูปกติธรรมดานะ แล้วก็แบบถ้าเทียบกับคนสวยๆหล่อๆในเพื่อนเราเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะและแถมนะครับนิสัยใจคอก็เป็นคนที่กระดกกระเดกนะฮะหรือว่าบางคนฉายาม้าดีดกะโหลกนะฮะบางคนก็สมัยก่อนก็แบบผิวคล้ำๆนะฮะยุค เราต้องยอมรับว่า ประเทศเราเมืองเรานะหน้าตาอะไรก็ตามนะต้องชอบความขาวถูกไหม บางคนนะก็หน้าผิวสีแทนนะฮะหน้าตาปกตินะฮะนิสัยใจคอแบบกระดกกระเดกอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วทำไมฮะ และแถมไม่มีคนจีบเลยนะ คุยถึงเรื่องการจีบนี่แถมไม่เอาเลยบางทีผู้ชายมายังไล่ตะเพิดนะฮะ แต่ วันเดือนผ่านไปนะกลายเป็นเอ้าแต่งงานก่อนใครในกลุ่มเลยนะฮะ มีลูกนะฮะปัจจุบันมีหลายคนแล้วนะครับกลายเป็น มันเป็นอะไรที่เวลาคุยกันที่มันก็มีความย้อนแย้งนะในอดีตกับหน้าตากับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้น มันเป็นการหาคำตอบไม่ได้ถูกไหมฮะในมุมทั่วไปนะฮะแต่บางคนบอกบางคนนะจริงๆไม่ใช่ว่าคนสวยด้วยหน้าตาต้องหยิ่งนะฮะหรือว่าทำตัวหยิ่งบางทีก็หน้าตาหรือทำปกติวิสัยธรรมดานะฮะเพียงแต่ว่า บางครั้งก็อาจจะไม่ชอบใครก็ได้ถึงไม่แต่งก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าต้องแบบไม่มีคนมาจีบมี่นะฮะแต่ว่าไม่เลือกเนี่ยหรือบางที เลือกแล้วนะฮะแล้วก็มีเหตุให้เลิกลากันมันไม่คลิกนะครับ แต่ในดวงชะตามันตอบได้ไงฮะ มันดูได้ไงฮะ ในดวงชะตานะ เราสามารถดูในเรื่องของคนไหน ดวงมีคู่ยากมีคู่ช้าหรือไม่มีคู่หรือมีคู่ไวนะครับพอเราไปตรวจเช็ค คนที่เพื่อนที่หน้าตาปกติธรรมดานะฮะกระดกกระเดกนะฮะ แก่นแก้วเสียงโวยวายนะฮะชอบปีนต้นไม้ <laughs> มันมีเพื่อนสมัยก่อน นะปกติหน้าตาก็ธรรมดานะ ชอบปีนต้นไม้นะครับปีนยังเลยนะฮะไม่รู้เป็นไรฮะเจอทีไรต้องอยู่บนต้นไม้ ก็สนุกเขานะฮะแต่ปัจจุบันโอ้สวยฮะ มีลูกนะครับแล้วก็แฟน ดูดีโอ้โหแบบดีแบบ perfect เลยนะ คือเนี่ยบางทีคนก็คลิกไว้ตกลงมันคืออะไรทำไม คนเราเป็นไงแต่ถ้าเราตรวจเช็คดวงชะตานะฮะมันเห็นได้ชัดเจนว่า ดวงมันบอกได้ว่าแต่งงานไวแน่นะฮะมีคู่ไวแน่นะฮะทั้งที่สมัยก่อนก็ไม่ได้แบบมีเสน่ห์เท่าคนหน้าตาดีนะครับเนี่ยมันก็มีนะดวงชะตาบ่งบอกเลยฮะกับอีกอย่างหนึ่งครับ คนที่อย่างที่บอกว่าทั้งสวยทั้งหล่อนะฮะปัจจุบันก็บางคนก็แต่งแล้วบางคนก็ยังไม่แต่งไม่แต่งเพราะไม่เลือกก็มีนะฮะไม่แต่งแล้วไม่เอาแล้วใครไม่เอาใครแล้วก็มีนะฮะ แต่ว่าในดวงบอกได้ว่า มีคู่หรือว่าไม่มีคู่นะครับนี่ วันนี้ก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะฮะว่า เพื่อนๆที่ ยังไม่มีคู่นะฮะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นน้องเราคนรู้จักเรานะฮะไอ้มีคู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคู่บางทีตรวจเช็คดีๆเนี่ยเป็นคนที่มีคู่แต่ว่าเป็นคนที่มีคู่ยากหรือมีคู่ช้านะฮะเพราะคู่ยากคู่ช้าเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า อ่ะ บางที30อ่ะผมก็จะบอกว่าผมต้องถามก่อนนะ30ถือว่าช้าหรือไวถ้า มีคู่หรือแต่งงานนะฮะ40ล่ะ40ผมว่าบางคนอาจจะน่าจะเริ่มบอกว่ามันช้าไปแล้วนะเพราะว่า ถ้าจะมีคู่หรือว่ามีบุตรมีอะไรก็ตามมันก็ยากลำบากขึ้นถูกไหมฮะนี่ครับเพราะฉะนั้นพอเรานึกถึงนะครับในลักษณะนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า ดวงมงคลนะฮะ จะมีคู่หรือแต่งงานหรือมีความมั่นคงหรือครอบครัวนะฮะ ดวงชะตาบางดวงนะตั้ง40ไปแล้วก็มีนะฮะ40อัพนะครับก็มีบางคน ไม่เกิน30ดวงชะตามีคู่แต่งงานมีบุตรนะครับมันก็บอกได้นะเนี่ย ฉะนั้นที่เราดูหน้าตาเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเขาจะมีคู่หรือแต่งงานเมื่อไหร่ แต่ถ้าดูดวงชะตานะเหมือนก็เรียกว่าเป็นตัวแผนที่ชีวิตนะครับ เราก็เห็นแผนที่นะฮะเหมือนกับเวลาที่เราดูแผนที่ของจังหวัดเราเนาะ ซอยอยู่ไหนวัดอยู่ไหนร้านลับอยู่ไหนร้านอร่อยอยู่ไหน มันบอกหมดนะฮะแต่ถ้าคนที่ ไม่ได้รู้จักเมืองนี้นะฮะในจังหวัดเราพอเข้ามาก็งงอยู่ไปทานหาอะไรอร่อยๆร้านไหนน้อนะฮะ เนี่ยผมชอบพูดเรื่องกิน ฉะนั้นนะฮะดวงชะตาคือแผนที่ชีวิตนะครับมันบ่งบอกเลยว่า เราจะ มีเงินเมื่อไหร่เราจะทำงานเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องอาชีพการงานเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีคู่เมื่อไหร่เราจะมีบุตรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันพอจะ ดูได้นะครับแต่ พอเรามาพูดถึง เรื่องของดวงมงคลไม่มีคู่นะครับ จริงๆหนึ่งคือเขาไม่เลือกก็มี สองนะคือถ้าเขาไม่เลือกแปลว่ามีคนเข้ามานะฮะ แต่ดวงเขาอาจจะแข็งนะครับดวงแข็งกว่าคู่เดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าดวงแข็งกว่าคู่เป็นอย่างไรหรือดวงเหนือคู่เป็นอย่างไรนะฮะแต่ดวงแข็งก็เลยกลายเป็นว่าใครที่เข้ามาถ้า power ไม่มีหรือ ไม่มีอะไรสอดคล้องก็จะมีให้ เลิกลากันไปเสมอนะฮะนี่ดวงแบบนี้ก็มีนะดวงแข็งกว่าคู่ และอย่างที่สองคือดวงต้องได้คู่ที่ อายุเรียกว่าต้องได้คู่เฉพาะ บุคคลนะครับนี่ เหมือนกับเสื้อผ้านะฮะ ไม่สามารถจะใส่เสื้อสมมติไปเดินห้างนะฮะเขามีเสื้อเชิ้ตสักตัวนะฮะ ใส่ไม่ได้นะฮะคือมันไม่พอดี ไม่คับก็หลวมถูกไหมฮะ ก็เลยต้องสั่งตัดเท่านั้นนะครับคนบางคนมีนะหุ่นจะ บางอย่าง มันไม่เหมือนปกติทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่พอดีสักทีนะฮะ กลายเป็นว่าเนี่ยฮะดวงชะตาการมีคู่ของคนเหล่านั้นคล้ายๆกับการซื้อเสื้อครับเขาไม่สามารถที่จะใส่เสื้อทั่วไปได้ก็คือไม่สามารถที่จะมีคู่โดยปกติทั่วไปได้ เพียงแต่ว่าต้องมีคู่ที่เฉพาะตนเท่านั้น เห็นไหม คู่เฉพาะตนมีอะไร อย่างที่บอกฮะดวงชะตาบางคนนะครับ ต้องได้คือเป็นอาจจะเป็นผู้หญิงนะฮะที่มีความเก่ง มีความเฉลียวฉลาดมีความรอบรู้มีอะไรต่างๆที่โอ้โหโอเคแบบค่อนข้างจะดูดีนะฮะเพียงแต่ว่า ต้องได้คู่ที่มี power มากกว่านะครับดวงชะตานะฮะดาวคู่ครองโคจรเป็นมหาอุดนะครับหรือว่าดาวคู่ครองพื้นดวงเป็น มหาอุดนะฮะ มหาอุดคือ power บารมีนะครับฉะนั้นถ้าจะไปคบกับคนทั่วไปนะฮะสมมติเราเป็นผู้หญิงนะฮะเราจะไปคบกับคนทั่วไป คุยไปคุยมามันจะรู้สึกว่ามันคุยกันไม่ได้รู้เรื่องนะฮะหรือจะไปคบคนที่วุฒิภาวะพอกันหรืออ่อนกว่านะฮะ กลายเป็นคนที่มี power มีบารมีหรือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก่งหรือแข็งแกร่งในมุมต่างๆที่คนอื่นเขามองนะฮะกลายเป็นว่า พอเจอลักษณะแบบนี้ครับ คุยกันอาจจะเป็นชั่วครู่ชั่วยามนะฮะอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันสักชั่วระยะเวลาหนึ่งฮะหลักเดือนหลักปีแล้วก็ว่าไปนะฮะแต่พอยิ่งนานวันทัศนคตินะครับในการคุยกันมันเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ถูกไหมฮะมันรู้สึกว่าทำไมเราต้องไปดูแล แฟนแทนที่ผู้ชายจะดูแลเรานะครับจริงๆในยุคปัจจุบันเนี้ยเขาก็เรียกว่าเหมือนกับว่าความเท่าเทียมนะ ว่าทุกอย่างมันต้องเท่ากันหมดแต่ผมมองว่า บางทีมัน มีการ take care ดูแลกันผู้ชายนะฮะผมว่ามันก็ยังสำคัญหรือจำเป็นนะฮะหรือความเป็นผู้นำนะครับในเพศชายมันก็ยังจำเป็นหรือสำคัญในหลายๆมุมหลายๆเวลาหลายๆเรื่องราวถูกไหมฮะฉะนั้นถ้าเจอคนที่ผู้หญิงต้องดูแลหรือต้องคอยกำกับหรือคิดทุกๆอย่างให้นะฮะหรือบางทีเรียกว่าเจอเรื่องร้ายๆเรื่องอะไรก็ตีที่แบบเครียดๆนะฮะกลายเป็น สติสตางค์ของผู้หญิงกลับแข็งแกร่งกว่านะฮะ แบบถ้าอย่างเงี้ยนะครับมันเริ่มนานวันมันจะฉีก ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ การมองการทัศนคติแล้วก็การไปอยู่ด้วยกันนะครับยิ่งนานวันมันจะเอาทุกๆอย่างออกมาให้เห็นกันนะฮะ มันก็รู้สึกว่ามันเริ่มเข้ากันไม่ได้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่มีคู่สักทีนะฉันก็ได้คนที่ พอจะคุยด้วยมีความสุขสนุกนะฮะหน้าตาดีอะไรก็ว่านะฮะแต่มันก็ไม่ใช่พอนานไปนะครับนี่ฮะ กลายเป็นว่ามันต้องเหมือนกับซื้อเสื้อแบบสั่งตัดนะฮะเรียกว่าจะใส่เสื้อดีต้องสั่งตัดเท่านั้นนะครับ ดวงชะตามันก็เลยบ่งบอกได้ว่าอ่ะ ดาวคู่ครองโคจรหรือว่าดาวคู่ครองในพื้นดวงเป็นมหาอุดนะฮะเป็นมหาจักรนะครับ ใครที่อ่านใครที่ฟัง ไม่ได้เรียนดวงนะฮะ ผมก็ฟังมันผ่านไปพอเดี๋ยวสรุปไปฟังว่า คนบางคนได้คู่ที่มี power เหนือกว่า มีวุฒิภาวะมากกว่า มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากกว่า ทั้งที่ตัวเรานะฮะก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ power ค่อนข้างสูงนะฮะต้องหาสูงกว่าอีกก็มีนะครับ หรืออาจจะหาคนที่อารมณ์อร่วยนะฮะยอมรับทุกอย่างเลยมันมีสองแบบนะ คนที่ดวงชะตามี power อะไรก็ตามนะครับกลายเป็นว่าต้องได้คู่มี2แบบคือใหญ่กว่า power มากกว่าแล้วก็มีกำลังอะไรทุกอย่างมากกว่านะฮะแต่บางอย่างเลยคือต้องเป็นผู้ที่มีการโอนอ่อนผ่อนตามหรือเป็นพ่อบ้านนะฮะมันจะมีผู้หญิงบางคนที่มี power สูงนะครับมีภาวะผู้นำสูงมากนะฮะแต่ได้แฟนเป็นคนเป็นพ่อบ้านนะฮะดูแลต่างๆเก็บกวาดหรือว่าบางทีอาจจะช่วยเหลืออะไรที่เป็นที่พึ่งทางกายทางใจอะไรได้ดีกว่านะฮะผมก็เลยบอกว่าโอเค ดวงชะตาถ้าตรวจในดวงปุ๊บนะครับมันจะเห็นได้ว่า ลักษณะคู่ครองต้องเฉพาะตัวจริงๆนะซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ผู้หญิงที่มี power อาจจะผู้หญิงธรรมดาทั่วไปก็ได้แต่ต้องได้คู่ครองตามดาว ที่มันเฉพาะจริงๆเท่านั้นนะครับนึกออกไหมฮะฉะนั้นถ้าสมมติว่า เราจะเจอคนดีนะฮะดีมากเลยเอาใจเรานะฮะรวยด้วยนะฮะหรือว่า take care ดูแลโอ้โหทุกอย่าง perfect ด้วยฮะเราก็อยากได้คนนี้แหละแต่ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะตามดวงมันไม่ใช่ ตามดวงลักษณะดาวคู่ในมุมต่างๆเช็คแล้วนะครับมันต้องเป็นอีกแบบนึงนะฮะเราก็รู้สึกว่าทำไมคนที่ค่อนข้าง perfect เข้ามา ทำไมเราไม่เลือก บางทีเพื่อนเราคนรอบข้างเราก็งงทำไมเราไม่เลือกคนนี้เพราะว่าค่อนข้างพร้อมนะ นึกออกไหมฮะคล้ายๆว่า เนี่ยก็ดวงเราไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะฮะดีแค่ไหนโอ้โหเป็นแบบพระเอกมาเลยครับ ก็ยังไม่เลือกนะฮะ นี่ครับดวงชะตานี่มันคุยกันยากในเรื่องของความรักหรือคู่ครองนะฮะถ้าเราคุยทางกายภาพเจอคนดีนะครับเอาใจ เอาใจใส่นะครับอาจจะมีแบบหวงหึงหวงบ้างนะฮะเพราะว่าบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีความเป็นเจ้าของนะแล้วก็อาจจะมี power ทางหน้าที่การงานนะฮะฐานะทุกอย่างโอเคนะครับแต่ ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่เลือกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าในดวงดาวถ้าเราตรวจเช็คนะ มันไม่ได้คู่แบบนั้นไงฮะนี่แหละก็เล่าให้ฟังว่าทำไมการที่มีคู่ยากนะครับ มันคล้ายๆกับการต้องสั่งตัดเสื้อนะครับเวลาที่เรา เพื่อนๆอาจจะบางคนอาจจะเคยไปตัดเสื้อเนาะเขาก็จะวัดแขนนะฮะวัดขนาดตัวนะฮะขนาดเอวความสูงของเสื้อที่เหมาะเวลาปล่อยชายแล้วมันจะพอดีกับตัวเรา แล้วก็บางทีกางเกงมันต้องแบบต้นขาเราคนเราร่างกายไม่เหมือนกันด้วยฮะบางคนต้นขาใหญ่นะฮะแล้วก็เรียวนะครับบางคนต้นขาเล็กนะฮะแล้วไปป่องที่น่องก็มีนะฮะดูไหม เนี่ยครับ มันก็ต้องสั่งตัดถึงจะดีนะฮะใส่ทั่วไปได้แหละนะฮะแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบมันไม่สบายตัวนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สั่งตัดมันก็จะเป็นตัวนี้ฮะดวงชะตาบางคนเป็นดวงต้องสั่งตัดเท่านั้นเป็นดวงเฉพาะต้องเจอคนลักษณะแบบนี้เท่านั้นถูกไหมฮะแล้วถึงจะอยู่กันได้ยาว นะฮะหรืออยู่กันได้จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามนะครับแต่ก็จะอยู่กันหรือคุยกันนะฮะเข้าใจกันมากกว่าก็มีนะฮะนึกออกไหมฉะนั้นกลายเป็นว่า คนที่มีคู่ยากคู่ช้า ในดวงชะตาทุกคนผมดูนะฮะมีคู่แทบทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เจอ คนที่มีลักษณะตามดาวหรือตามดวงของเรานะฮะแล้วเราก็แก่ตายไปนะฮะก็กลายว่าจริงๆคนนั้นอาจจะล่องลอย นะฮะอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่ง ในโลกนี้หรือว่าในประเทศนี้นะฮะมันก็มีนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเหตุได้พบเจออาจจะไปเจอตอนอายุ50อาจจะตอนอายุ40กว่านะฮะ ก็กลายว่าอ่ะเจอแล้วนะฮะลักษณะแบบตามดาวเป๊ะเลยนะ คุยไปคุยมาเอามันคลิกนะผมบอกได้เลยนะฮะว่าถ้าเราได้คู่ตามดาวเนี่ยมันคุยกันคลิกนะครับอาจจะไม่ใช่แบบลงตัวที่สุดแต่หรือว่ามันต้องแบบ ไม่ทะเลาะกันเลยหรือว่าเข้าใจกันดีเลยหรือว่าไม่มีเหตุให้แบบขุ่นเคืองใจกันเลยไม่ฮะ ชีวิตคู่คนสองคนผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์หลากหลายอย่างคนละแห่งคนละที่มา อยู่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันเลยทุกอย่างไม่ได้ฮะบางทีมันไม่มีนะครับหรือว่ามียากนะฮะเพียงแต่ว่าเราจูนยังไงมากกว่านะฮะ เรื่องแบบนี้เราจูนกันยังไงเรื่องแบบนี้เห็นใจเห็น มุมมองยังไงโอเคแล้วก็มาค่อยมาคุยมาประชุมกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมาลักษณะของการ มันต้องมาจูนกันอีกรอบนึงนะครับในแต่ละเรื่องแต่เรื่องมากกว่านะฮะแต่ด้วยดวงมันเข้ากันไงมันแมทช์กันไงดวงมันใช่ไง ฉะนั้นมันก็จะทนต่อบางเรื่องได้แต่ไม่ใช่ทนเพราะฝืนนะฮะทนเพราะต้องการอดทนเขาเรียกว่าอดทนเพื่อจะปรับจูนให้มันคลิกให้มันลงล็อกนะฮะมันคล้ายๆกับ เราอาจจะเป็นจิ๊กซอว์นะฮะเพื่อนอาจจะเห็นเล่นจิ๊กซอว์นะ บางทีเราขาดอยู่ตัวเดียวนะฮะแล้วต่อประกอบชีวิตรูปร่างมาแล้วเราขาดอยู่ตัวเดียวนะฮะแต่ตัวนั้นน่ะ มันไปอยู่ในกองอื่นนะฮะนั้นเราก็หยิบไอ้กองอื่นมาวางมันก็ไม่ใช่บางทีหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะฮะพอใส่ไม่ใช่ฮะถ้าจิ๊กซอว์เพื่อนๆอาจจะเคยเล่นนะถ้าจิ๊กซอว์แบบของโอเคนะ มันวางแล้วมันกริบไปนะมันไม่แบบต้อง พยายามแค่พยายามกดเพื่อให้มันลงไปไหมฮะเนี่ยครับคุณคู่ครองกันนะฮะ คือถ้ามันใช่เนี่ย มียังไงมันก็จะลงตัวถึงแม้มีปัญหาอะไรก็ตามมันก็จะมีวิธีที่จะผ่านอุปสรรคทุกๆอย่างด้วยกันได้แต่อาจจะเจอช้า อาจจะต้องใช้เวลาหา อาจจะต้องเหนื่อยกว่าจะอดทนในการเข้าใจกันได้บางที แรกๆทะเลาะเบาะแว้งกันแรงก็มีนะฮะทะเลาะนะฮะแต่พอ ดวงชะตานะนานไป กลายว่า โอ้โหอยู่กันยาวเลยนะฮะเข้าใจกันแล้วก็แบบแทบไม่ทะเลาะกันเลยนะฮะผมเจอหลายคู่นะที่ประเภทแบบ5ปีแรกนะฮะทะเลาะกันทุกวันจะเลิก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 นะฮะพอผ่านไป เขาอยู่มา20-10 ปีนะฮะ5ปีแรกกลายเป็นว่าเกือบทะเลาะแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่คู่แน่ๆนะฮะพอปีที่6 7 8 ยัน10 20นะฮะ แทบเป็นทะเลาะกันเลยนะครับยาวเลยนะฮะพอตรวจชะตาดวงชะตาเอ้า เจอมันเป็นคู่กันนะฮะคู่แท้นะครับแต่ว่าทัศนคติของสองคนไม่เหมือนกันเลยนะฮะคนนึง อาจจะร้อนอีกคนหนึ่งเย็นนะฮะฉะนั้นร้อนก็เย็นมาเย็นก็รู้สึกทำไมร้อนมันต้องโวยวายโวกเวกหรือก็ทำไมอารมณ์เสียแล้วก็อารมณ์รุนแรงจังส่วนเย็นก็รู้สึกส่วนร้อนก็รู้สึกว่าทำไมเย็นมันอีเลื่อยเฉยแฉะเนี่ยหรือว่าต้องใจเย็นทำไมต้องให้อภัยตลอดเวลาต้องอารมณ์เลยตลอดเวลาทำไมไม่ตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการทันทีอะไรเงี้ยเห็นไหม ช่วงแรกมันก็จูนกันเยอะนะครับทุกเรื่องเลยนะครับแต่พอเข้ากันได้นะฮะมันก็กลายเป็นหยินหยางเพื่อนเห็นสัญลักษณ์หยินหยางไหมนะครับดำขาวแล้วก็มีจุดตรงกลางขาวดำนะครับในร้อนมีเย็นในเย็นมีร้อนกลายเป็นพลังงานที่สมบูรณ์เฉยนะฮะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าคนบางคนนะฮะ ไม่ใช่มีคู่นะฮะเพียงแต่ว่าเลือกคู่นะครับเลือกคู่มากนะฮะ คนบางคน ประเภทแบบอะไรไหมฮะประเภทแบบว่า ให้เรา ไปเลือกตัวเองนะฮะก็คือสมมติว่าเรานะฮะ ถอดใจเราออกมาแล้วเรามองตัวเราเนี่ยบางทีเรายังไม่เลือกตัวเราเองเลยนะ เพราะฉะนั้นบางคนก็ต้องค่อยๆปรับจูนนิสัย นะครับในระหว่างที่เจอกันอยู่ด้วยกันนะฮะมันเป็นตัวเอง 100% ไม่ได้หรอกนะมนุษย์เรานะครับเป็นตัวเอง 100% บางทีมันทะเลาะกันนะ มันอาจจะอึดอัดหน่อยในการเปลี่ยนแต่ว่าเป็นความอึดอัดที่ใช้ความอดทน เพื่อที่จะไปสู่ จุดที่ดีกว่าร่วมกันนะครับมากกว่านะฉะนั้นก็เลยบอกว่าดวงบางท่านที่ณปัจจุบันทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหาอะไรกันนะฮะบางทีไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่คู่นะที่เป็นคู่นี่แหละนะฮะแต่เป็นประเภทแบบคู่เวรคู่กรรมนะฮะอยู่กันได้อยู่กันได้ยาวทะเลาะบ้างดีบ้างทะเลาะบ้างดีบ้างนะฮะแต่จะแบบ perfect ที่ไม่ทะเลาะกันเลยบางทีก็ยาก หรือจะแบบประเภทแบบ ทะเลาะกันยาวๆเลยนะฮะบางคนเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ดวงชะตาเนี่ยมันเป็นตัวบอก ในขั้นต้นผมเรียกว่าขั้นต้นนะได้ว่าดูคนไหนมีคู่ยากมีคู่ช้านะครับแล้วก็ลักษณะเฉพาะของการมีคู่เป็นอย่างไรนะครับเป็นใครที่ไม่มีคู่ก็ให้กำลังใจนะว่า เราอาจจะเจอหรือเราจะมีแต่ว่าใช้เวลานานกว่าปกตินะครับบางคน40กว่าค่อยเจอก็มีบางคน50กว่าค่อยเจอก็มีนะครับ แล้วอยู่กันยาวเลยนะฮะเพราะฉะนั้น คำว่าดวงไม่มีคู่ มันอาจจะเป็นวาทกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็อาจจะมีเหมือนกันแต่เขาไม่เลือกนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าคู่ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะฮะ เจอคนที่ใช่แต่ไม่เลือกก็ได้ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าในมุมของโหราศาสตร์นะฮะมันก็จะมีมุมในการมองนะ ดาวศุกร์ เป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งปัตตนิคู่ครองอันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะฮะหรือดาวเสาร์นะฮะมาเบียนดาวคู่ครองของเราดาวคู่ครองเราโคจรอ่อนพลังอันนี้คือฟังกันผ่านนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆว่าเคสกรณีที่คนที่มีคู่เนี่ยหรือคนมีคู่ยากมีคู่ช้าเนี่ยฮะมันจะมีอะไรที่มัน สังเกตได้ว่าดูได้มีคู่ยากมีคู่ช้านะฮะแต่ถ้าได้เจอนะครับ ได้เจอ บุคคลในตำนาน หรือบุคคลที่ ตรงกับดวงชะตาของเราจริงๆเป๊ะๆจริงนะฮะ บางคนอาจจะต้องเจอคนที่อายุมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างแรงนะฮะหรือเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ทั้งร้อนหนาวทั้งงานทั้งชีวิต อะไรต่างๆนานามาผ่านมาเยอะหมดแล้วนะฮะ นี่คือลักษณะ คู่ครองของคุณถ้าเราบอกอย่างนี้นะฮะแต่บางคนโอ้โหอะไรนะ ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วโอ้ไม่ชอบเลยเราชอบไปแบบใสๆหน้าละอ่อนนะประเภทแบบหน้าตาใสๆสบายๆอะไรเงี้ยฮะ ขนมกรุบกระดูกอ่อนอะไรก็ว่านะฮะชอบเคี้ยวกระดูกอ่อนกรุบๆดีอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า ไม่มีคู่นะฮะ ทำไมฉันมีคู่ทำไมคบกับใครก็เลิกหมดเลยนะทั้งที่ฉันก็ชอบคนนั้นชอบคนนี้หน้าตาแบบนี้ชอบนิสัยแบบนั้นนะครับ เลิกกันหมดนะฮะแต่พอไปเจอคนที่ตามดวงเป๊ะนะฮะ คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคนที่อาจจะอารมณ์แรง คนที่มีวุฒิภาวะสูงมากคนที่มาชอบสอนชอบสั่งเรา ฉันไม่ค่อยชอบเลยแบบนี้นะฮะไม่ชอบเลยฉันต้องนำเขา แต่กลายเป็นว่าพอคุยพอปฏิสัมพันธ์กันนะฮะ เอาคลิกเฉยเลยนะ รู้สึกประทับใจรู้สึกดีก็นี่ฮะแรงจูงของดาวหรือลักษณะคู่มันมาลักษณะแบบนี้ฮะ นั้นการประทับใจครั้งแรกโอเคมันเจอแบบนี้ก็ดีไปแล้วก็อยู่กันยาวแต่ไม่ได้ประทับใจครั้งแรกแต่คุยมาเข้าไปเข้ามาเป็นคนที่ขาดกันไม่ได้นะครับขาดกันไม่ได้ก็มีนะฮะ ก็เลยบอกว่า อ่ะเพื่อนๆนะใครที่ โสดอยู่หรือใครที่มีคู่แล้วหรือใครที่กำลังหาคู่ครองนะฮะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะไม่มีนะบางทีเรากำลังรอ บุคคลในตำนานที่ตรงกับดวงชะตาของเรานะฮะ บางที เวลามันพาไปให้เจอเองนะฮะถ้ามันใช่เดี๋ยวมันใช่เองนะครับโอเคนะฮะนี่คือ สตอรี่เรื่องราวนะฮะ เรื่องของคนที่ไม่มีคู่นะหรือว่าคนที่มีคู่ยากมีคู่ช้านะครับเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคครับ ก็ใครที่อยากมีคู่ก็ขอให้เจอ คนที่เสมือนเสื้อผ้าสั่งตัดโดยไวนะไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ